สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับรายการ จอสว่างหลอกหลอนนะครับเป็นรายการใหม่จากช่องของเรานะครับ หลังจากที่เราห่างหายจากวงการ ออนไลน์มาสักพักใหญ่วันนี้เรากลับมาแล้ว
โซเชียลโซเชียล
โซเชียลครับ
อ่า
เรากลับมาแล้วครับวันนี้ กลับมาพร้อมกับเรื่องหลอนๆในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานะครับประสบการณ์ตรง ประสบการณ์จริงจากคนที่แบบ อ่าประสบพบเจอมากับตัวนะครับเป็นเรื่องราวเรื่องเล่าเรื่องหลอน นะครับวันนี้เราจะนำเสนอ อ่า วันนี้เราจะนำอ่า วันนี้เราจะอ่ามาพบกับอ่ามาพบกับแขกรับเชิญทั้งสอง
ได้ครับ
ท่านนะครับ สวัสดีครับคุณทะ นะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็คุณทิมครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
คุณทะนี่รู้สึกว่าจะสายผีเลย
ชอบเรื่องผีมากกว่าเอางี้ชอบเรื่องผีเชื่อ
ชอบเรื่องผี
ชอบและเชื่อ
เราคิดว่ามีจริงหรือเปล่าครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
คุณทิมล่ะครับ
ไม่เป็นคนไม่เชื่อเรื่องผี
อ๋อ
แต่ พอเจอกับตัวเองก็ เขาเรียกไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่อะไรเงี้ยเพราะว่าเจอเจอเจอกับตัวเองก็เลยบอกเฮ้ยเอ้ามันมีเหรอเอออะไรเงี้ยครับก็ก็ตกใจกลัวกลัว
อืม ครับ อืม ครับ วันนี้มีเรื่องมาเล่าด้วยคนละ
ใช่ใช่ครับ
เจ็ดแปดเรื่อง
ประมาณยี่สิบห้าเรื่องว่าบอ
ผมผมเจ็ดสิบกว่านะ
โอ้โห
เจ็ดสิบกว่าเรื่อง
เออถ้างั้นก่อนจะฟังเรื่องเรื่องแรกงั้นผมขอฟังเรื่องสุดท้ายก่อนครับ
อ่า ไปชาร์จแบตเลยเดี๋ยว <laughs> นะนอนฟังทั้งคืนเจ็ดสิบแปดสิบเรื่อง
อันนี้นึกได้นะที่นึกได้นะนี่
อ่าครับ
แต่นึกไม่ได้อีกเป็นร้อยนะ
โอ้โห ผีผีอะไรผีทะเล ผีพระพรหม
ไม่ไม่ผีอะผีเลยอะอันนี้เรื่องผีเลยครับ
งั้นเดี๋ยวขอลองสักเรื่องเลยคุณทะเล่าก่อน
ถ้างั้นก่อนจะเล่าเรื่องแรกขอ
ครับ
เอาผมขอฟังเรื่องสุดท้ายก่อนครับ
อืม
อ่ะมีเรื่องสุดท้ายเลยผมมี ผมเตรียมมาแล้วไง ผมไม่ได้เตรียมเรื่องแรกนะผมเตรียมเรื่องสุดท้ายไว้ก่อน
อ่ะอ่ะ
เออ
เรามาพบกับ challenge แรกนะครับ ผีกับเรื่องผีคุณทะ
ผีต้นมะขาม
ผีต้นมะขาม
อ่าอันนี้ประสบการณ์ตรงเลย ประสบการณ์ตรงของผมเลย
ครับ
ในอายุตอนช่วงอายุสิบแปดปีพอเกษียณก็กลับมาอยู่บ้านปู่บ้านย่าพอย้ายมาอยู่เนี่ยรุ่นพี่ผมเนี่ย จะบอกตลอดเลยชอบหลอกผมเขารู้ว่าผมกลัวผี
ครับ
ผมย้ายกลับมาที่โคราช
ครับ
ย้ายมาอยู่ รุ่นพี่ที่โคราชอะที่ผมเตะบอลด้วยเขาจะหลอกผีผมตลอดเลย แบบตรงนั้นมีตรงนี้มีตรงนั้นมี
อืม
สุดท้ายมาลงที่ปากทางบ้านผมต้นมะขาม
อยู่อยู่
ก่อนเข้าบ้าน
อยู่ในอำเภอเมืองโคราชไหมครับ
ชานเมือง
ชานเมือง
จาก
บรรบรรยากาศที่บ้านเมื่อก่อนเป็นไงครับ
สามสิบปีที่แล้วอะ
ครับ
อ่ะประมาณนะโดยประมาณสามสิบปีที่แล้วมันก็
ครับครับ
ทุ่มหนึ่งหกโมงเนี่ยคือเงียบแล้วแถวบ้านผมเนี่ย
อืมมีแต่ทุ่งนา
อ่าทุ่งนาตามทางมีทุ่งนาแล้วจะมีทางรถไฟเนี่ยแล้วก็มาโค้งวัดบ้านผม
อืม
อันนั้นก็มี
อืม
แต่คราวนี้มาถึงต้นมะขามบ้านผมเนี่ยเขาหลอกผมตลอดเขาหลอกว่าเวลามึงกลับบ้านเดี๋ยวพวกผมอะเตะบอลแล้วก็มีดื่มกับพี่เขา
อืม
ก็จะสุดท้ายจะไปจบที่สามทุ่มเงี้ย
อ่าครับ
เขาก็จะหลอกแล้วว่ามึงกลับไปนะ มึงระวังนะฝั่งขวามือมึงดูให้ดีๆ
อื
คนแก่
ม
คนเฒ่าเขาบอกเข้ามาเจอตลอดเลยมีผู้หญิง อันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วผูกคอตายหรืออะไร
อืมครับ
อืม อยู่ตรงนั้นให้ระวังไว้
อืม
หลังจากที่เขาพูดวันนั้นสามทุ่มที่กินนั่งกินอยู่ผมไม่เข้าบ้านเจ็ดวัน
แต่ต้นมะขามนี่คือมีตำนานอยู่แล้ว
พี่ตะโอ้ต้นนี้น่าจะประมาณร้อยละร้อย
อ่าครับครับ
ร้อยปีละต้นใหญ่เหมือนกันใหญ่สูง
ใหญ่สูงเลย
สี่คนโอบห้าคนโอบได้ อ่าประมาณนี้ ผมก็ ไม่เข้าบ้านไปอาทิตย์เนาะผมกลัว กลัวเสร็จปุ๊บ จนพ่อโทรตาม ว่าอ่ะมึงหายไปไหนมึงไม่เข้าบ้านเข้าช่องเลยคือคือชุดนั้นชุดนั้นเลยนะ
ครับ
เจ็ดวันนั้นคือชุดนั้นอย่างเดียวเลย
ครับ
กลางวันก็เสือกไม่เข้าไม่รู้เป็นอะไร
<chuckles>
ไปอยู่เขาเพราะมันลืมแล้วไงมันลืมพอมันลืมแล้วก็ไปเตะบอลเขาต่อ
กลัวขนาดนั้นเลย อาๆ อ๋อ
ก็อยู่กับพี่เขาไปเลยพอตกค่ำนึกได้ไม่เข้าบ้านก็อยู่ไป
อืมๆ อา ครับ
เจ็ดวันอยู่นะจนพอนึกได้พอโทรตามโดนดุ
โอ้โฮ <chuckles>
เออวันนี้ต้องเข้าแล้วเว้ย
ครับ
เข้าเร็วหน่อยเข้ากลางวันก็เออนึกได้ก็ลืมเรื่องมาแล้ว ผ่านไปประมาณ ที่ผมจำได้มัน สิบแปด ห้าปีหกปีแล้ว ผ่านไปแล้วคือลืมเรื่องนี้ไปแล้วนะ
อ๋อคือลืมเรื่องต้นต้นนี้ไปเลยอา
ลืมไปเลยห้าปีหกปีลืมไปเลยลืมไปเลย
อา ๆ ครับ
จน น้อง
ครับ
ที่บ้านชวนไปกินเหล้า
อา ครับ
แล้วบ้านน้องนั่นคือในเขตบ้านน้องนั่นคือต้นมะขามนั่นแหละ
อืม คืออยู่ตรงนั้นเลย
อ่าในบ้านน้องคนนั้น
อ๋อ
อืม
อืม ๆ
ต้นมะขามคืออยู่ในบ้านน้องคนนั้นเลย
ครับ
เขตบ้านเขาเลย
ครับ
แล้วก็ไปกินเหล้าพอโตทันกันแล้วก็สนิทกันก็เริ่มไปกินเหล้าเขา
อาครับผม
ไปดื่มกันดื่มกัน พอดื่มกันเสร็จก็คุยเรื่องผีกันสุดท้ายไปคุยเรื่องผีเปิดเพลงเสร็จก็คุยเรื่องผี
ครับ อืม
พอคุยเรื่องผีผมก็วันนั้นเผลอปากไปลบหลู่
ปึ๊บ
พูดไปว่าโอ้มันไม่มีหรอกจะมาจากไหนก็พูดไปทั้งที่ตัวเองกลัวนะ
อ๋อ อ้าว
ตัวเองก็กลัวนี่แหละแต่ก็พูดไป
ได้ข่าวว่าด่าไปด้วยเลย
บ่น โอ้ด่าไปด้วย
หยาบเลย
หยาบเลยลบหลู่เลยคือ
อา ครับ
ไม่ดีไม่ดี ก็พูดไป พอพูดไปเขาเสร็จก็โอ้แยกย้ายกันวันนี้มีบอลเว้ย ก็เลยแยกย้าย เข้าไปนอนดูใครดูมันผมก็กลับบ้านเข้าไปเพราะบ้านบ้านผมกับบ้านน้องเขาจะติดกันเลยผมก็ปีนกำแพงข้ามบ้านน้องไปกับบ้านผมละ
อืมครับ ครับ
ปีนไปผมปีนเข้าไปนอน อาบน้ำเสร็จ
อืม
นอน รอดูตั้งนาฬิกาเลยตีหนึ่งสี่สิบห้า
อืม
บาร์เซโลนาเชลซี
อืม
ผมแฟนบาร์ซ่าเนาะผมก็รอเลยตั้งตารอนอนรอนาฬิกาปลุกเกิ้งมาตีหนึ่งสี่สิบห้า ลุกปุ๊บขึ้นมาเปิดทีวี ตอนนั้นผม สมัยนั้นนะบ้านผมนะ่ะมันยังสร้างไม่เสร็จ
ครับ
ตอนที่ย้ายมามันยังสร้างไม่เสร็จเนาะ หน้าต่างก็ไม่มี
หน้าต่างไม่มี
หน้าต่างบ้านไม่มี
แล้วเอาแล้วเอา
สีก็ยังไม่ทา
อ๋อเอาอะไรปิดอะครับ
อ่า ประตูประตูห้องน้ำเห็นไหมที่เป็นพลาสติกอะประตูห้องน้ำมาปิดไว้
ประตูห้องน้ำอ่าอ่าอ่า อ๋อเอามาแปะไว้ก่อน
แปะไว้ก่อนถ้าแมงเข้ามาในเข้ามาได้หมดเลย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เออแล้วเราก็ เอาผ้ามาโปะไว้อีกทีหนึ่ง
อ่าครับ
อ่านั่นแหละ
อืม
ทีวีผมสิบสี่นิ้ว จำได้เลยสิบสี่นิ้ว
นอนดู <laughs>
เออ
นอนดู
นอนดูนอนดูเปิดนอนดูไปพอเข้ารายการฟีฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาโผล่ปั๊บ ปวดเยี่ยวปวดฉี่
อ่าครับครับ
ปวดฉี่ แล้วผมเปิดไปเพราะบ้านยังสร้างไม่เสร็จก็เป็นปูนเนาะเป็นปูน
อ๋อยังไม่มีห้องน้ำ
ไม่มีห้อง
ยัง
ไม่มีห้องน้ำ
มีห้องน้ำ
ไม่มีไม่มีห้องน้ำ
อ๋อ
ห้องน้ำต้องเข้าไปอีกบ้านอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ
แล้วเขาปิดแล้ว
ไกลอ๋อปิดแล้วดึกก็เลยไปฉี่นอกบ้าน
อ่า ฉี่นอกบ้าน แล้วนอกบ้านเนี่ยก็จะ ตรงกับต้นมะขามเลย
อืม
เปิดผมเปิดประตูไปเนี่ยปั๊บเดินออกไปเนี่ยเดินตรงไปเปิดประตูปุ๊บเดินตรงไปนี่คือต้นมะขามเนี่ยมองเห็นต้นมะขามเลย
อืมครับ ครับ อ่าครับ
ผมไปฉี่ตรงนั้นแหละมันเป็นร่องน้ำไง
ไกลไหมจากจากที่ฉี่ไปต้นมะขาม
จาก อ่าประมาณยี่สิบเมตรไม่ไกลนะ
อืมอ่าไม่ไกล
เหมือนจะไกลแต่ไม่ไกล
อ่าใช่
คือใครเรามองเห็นนั่นแหละ
อ่าใช่
ถ้าใครอยู่ตรงนั้นอะ
ครับ
เรามองเห็นแหละ ผมก็ยืนฉี่ ยืนฉี่ยืนฉี่ก็ก้มมองเอ้าไข่วะ เอาไข่ ผมว่าไข่ เห็นผมบ๊อบ หน้าม้า
ผู้ชายผู้หญิงครับ
ผู้หญิงแน่นอน
อืม
เสื้อก็เป็นเปื้อนจะขาวก็ไม่ขาว
อ๋อ
มันนึกได้มันกี่โมงแล้วทำไมมายืนทำไมอ่ะยืนแล้วมองเข้ามาหาเรา
ตอนตอนนี้มันมืดไหม
คือเขาจะ
คือวันนั้นมันมืดไหมเดือนมันมืดไหม
มืดไหม
อ่า
มัน
หรือเรา
ช่วงกี่ทุ่ม
มันมองเห็นนะมันมองเห็นนะมันมองเห็นนะเราอะมองเห็นเพราะมันสว่างตรงเขาตรงเดียวเลย
มองเห็น มันมองเห็นเลย อ๋อเหรอ
อ่า มันสว่างตรงเขาตรงเดียวเลย
ประมาณกี่ทุ่มประมาณกี่ทุ่มครับ
ตีหนึ่งห้าสิบแล้ว
โอ้ โห
ไม่เกินห้าทีหรอกเราออกมาเปิดประตูออกมาเดินมาดูเขาน่ะ ก็มองเอ้า รถไม่มีผ่านสักคันเลย
อืมครับ แต่สว่างตรงเขาเลย
เงียบเงียบกริบแต่สว่างตรงเขาตรงเดียว
อืม
อ่าต้นมะขามเนี่ยมองเห็นเลยแล้วผมก็มองจ้องอย่างนี้แหละพอจ้องอะคิดในใจ
อืม
มันไม่ใช่แล้วไง
ไม่ใช่คนแน่ยังไงก็ไม่ใช่
เนี่ยไม่ไม่ใช่แน่นอนอ่ะเรารู้ได้เลยว่าไม่ใช่คนแน่เพราะคนอะไรมันยืนนิ่ง
อ่า
ยืนนิ่งแล้วมองมัน หันหน้ามาทางเราอ่ะไม่ได้มองเราหรอกก้มหน้า
อ่าอ่า อ๋อ
ผมเลยคิดในใจว่าถ้า ยังฉี่อยู่นะ
อ่าอ่า
แล้วเรามองเขาอยู่เนี่ย
อืม
ปังปังปังมาจ่อหน้าทำไง
ตอนนั้นคิดคิดไหม
ฉี่ไม่เสร็จ
อ่าตอนนั้นคิดไหมว่าเฮ้ยมันเป็นเพราะเราลบหลู่เขาหรือเปล่าอะไร
ยัง
ยัง
ยังยังยังนึกไม่ได้ตอนนั้น
อ่ายังนึกไม่ได้
ยังกลัวอยู่ไง
ครับ
ก็รีบเก็บ เปื้อนกางเกงเข้าห้องเลย
อ่า <laughs> ครับ
ไปนอนเปิดไฟบอลก็เริ่มจะไม่ดูละ มันมันสั่นอ่ะมันกลัวมันตกใจอ่ะเออมันตกใจอ่ะ
อืม อืมอืม
นอนไป นอนไปผอยหลับไปเผลอหลับไป
อืมครับ
พอเผลอหลับไปปั๊บ ฝันนะฝันเลยทีนี้
อืม
เดี๋ยวนั้นเลยพอเรารู้สึกว่าเราหลับอ่ะเรารู้ละมันหลับหลับแล้วแน่นอนอ่ะมันต้องรู้อ่ะ
อืม
หลับปุ๊บ ฝัน ว่าเขาน่ะมายืนตรงหน้าต่างไอ้ที่สร้างไม่เสร็จ
อ่าอ่า
หน้าต่างเรายังไม่ยังไม่มีหน้าต่างอ่ะอ่ามายืนจ้องเรา
อ๋อ โอ้มันต่อเนื่องเลยนะเห็นปุ๊บพอเราหลับปุ๊บ
อ่ามันเห็นไงมันเห็นปั๊บแล้วมันต่อใช่ไหม
อ่า ต่อเนื่องพอเราหลับปุ๊บก็มาเข้าในฝันอีก
อ่ามันเกินไปแล้วถูกไหม
ใช่ใช่
คือมันต้องคนเดียวกันแน่นอนแหละ
ใช่ เฮ้ย
ตอนนี้ฝันขึ้นเอ็นตาแดงคือมองเราแล้วจ้อง มองอะไรที่เตียงนอนตัวละแข็ง
อ่าอ่าครับ
อ่ะมันในในในฝันนะคือตัวแข็งคือ
อ่าครับ
มองเหลือกตาได้อย่างเดียว
อ่าครับ
เหลือกตามองได้อย่างเดียว ไอ้เราก็ไม่มีอะไรจะพูดอะก็กลัวในฝันก็พูดโผงผางไปเลยว่า
อืมอืม
ขอสามตัวสิมา
อ่า
เป็นรูปไฟขึ้นแดงขึ้นมาเลขขึ้นมา
อ๋อเป็นเลขเลย
เป็นเลขไฟขึ้นมาเลย
อืม
อ้าวนี่ผีจริงหรือเปล่า
<laughs>
ฝันหรือเปล่าวะคิดในใจเฮ้ยนี่ฝันหรือเปล่าเราฝันหรือเปล่าเนี่ย
อ่าอ่า อ่า อ่า
เฮ้ยสองตัวมาสิ
อ่า
เขาไม่พูดนะตาเขาแดงเขาจ้องอย่างเดียวแต่พอเราถามปุ๊บไฟมันจะขึ้นมาเลยเป็นเลข
อ่าอ่าอ่า อ่าครับ
พอสองตัวขึ้นมาสองตัวอีก
อืม
ยิ่งในฝันนี่สั่นรู้เลยในฝันนี่สั่นกลัวมากเลยกลัวแล้วไม่ไหวแล้ว
อืม อืม อืม
คือแบบ กูถามอะไรมึงก็ตอบอะแต่มึงไม่ตอบเป็นเสียงอะ
อ่า อ่า
เออแน่จริงหกตัวมาสิอย่างกูมึงกับเขาอีกนะ
อ่า
อ่าหกตัวหกตัวมาเลยแดงมาเลย
อืมอ๋อ อืม
พอหกตัวเสร็จปุ๊บเรากลัวสุดขีดอะมันเลยเด้งตื่นขึ้นมาไง
อ๋อ
ปุ้งขึ้นมาเลย เหงื่อนี่ท่วมตัวแตกหมดแล้ว บอลยังเตะอยู่เลย
อ่า
บอลยังเตะบอลไม่กลัวนะ
ครับ
บอลยังเตะ บอลไม่กลัวบอลยังเตะเลย บอลยังเตะเลยเอ้า เหงื่อแตกพักนั่งสักพัก มาดูนาฬิกา โอ้ ครึ่งหลังใกล้จบแล้วมันก็จะตีสี่แล้วอ่ะ
อ่าอ่าครับ
คืออยากหลับอ่ะ
อ่าแต่ไม่หลับแล้ววันนั้น
มันไม่หลับแล้วมันเหงื่อแตกแล้วมันโอ้โหขนาดหลับไปแล้วฝันยังโผล่อ่ะ
อ่า อ่า อ่าอ่า
จะเปิดประตูก็ไม่กล้าเปิดออกไป
อ่า
เพราะบ้านเราสร้างไม่เสร็จไงมันไม่มีกำแพงไม่มีอะไรเปิดไปคือเจอต้นไม้เลย
ครับครับ อ่า อ่า
ต้นไม้นั่นแหละ
เจอต้นนั้นเลยโอ้โห
อ่า ตื่นมาเจ็ดโมง
อืมแล้วหลัง
ก็มาเล่าแกให้แกฟังต่อ
อืมอ่าอ่า
มันเป็นอย่างนี้แกได้ถามมึงไปทำอะไรหรือเปล่า
ครับ อืม
ไม่พูดอะไรไม่ดีหรือเปล่านึกขึ้นได้จริงๆเออ
ไปด่าไปท้าทายเขา
ไปไปท้าทายเขาไปบ่นเขาไป
ลบหลู่
อ๋ออืม
ลบหลู่เขาไปว่าเขา
ครับอืมเขาก็เลยมาให้เห็นจริงๆเลย
นั่นแหละ ใช่
โอ้โหเป็นเรื่องที่น่ากลัว
คือไม่เชื่อเลยนะ คือถามว่าเชื่อมันเชื่อแต่ไม่คิดจะมาโผล่อะไรขนาดเนี้ย
อืม
คือถ้าเห็นก็คงจะเห็นแวบๆอะไรเงี้ยนะบ้านนั้นบ้านนี้ใช่ไหม
อืม ใช่ แล้ว
อันนี้คือ
แล้วทุกวันนี้
เห็นแล้วยังมาฝันมาอีก
ทุกวันนี้ต้นมะขามนั้นก็ยังอยู่
อยู่
อื แล้วผมก็เห็นด้วยว่ามันยังอยู่อยู่ตรงนั้นนะครับแต่เราบอกไม่ได้
อ่า คุณจอร์จก็ขี่ผ่านมาถูกไหม
ใช่ครับ
ก็ยังอยู่นั่นแหละคือต้นนั้นแหละ
ใช่โอ้โห
อ๋อต้นต้นอ๋อผมผมอ๋อผมเห็นอยู่
น่ากลัวเรื่องโอ้โหเรื่องนี้น่ากลัว อ๋อเอาเหรออืม
ขวามือคุณก็เห็นใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
น่ะ
โอเค
นั่นแหละ
อ่ะครับก็จะสังเกตเราจะสังเกตได้ว่าเวลาที่แบบช่วงตีหนึ่งครึ่งตีสองวันโกนวันที่จะข้ามไปวันพระเนี่ยจะชอบจะเจอเรื่องราวลี้ลับจะเจอเรื่องราวแปลกๆนะ
แต่ผมสังเกตจะเป็นช่วงเวลานี้แหละ
ใช่ไหมครับ
ประมาณนี้เลย
ประมาณนี้เลยจะเจอตลอด
ใช่ เจอตลอด
อืมอ่ะครับเดี๋ยวเราอ่าแขกรับเชิญคนที่สองครับคุณทิมมีเรื่อง
ก็มันมันลักษณะมันคือในวัยเด็ก
อ่ามีเรื่องว่า
เรื่องหนึ่งแล้วก็แล้วก็ตอนบ่ายโตคือว่ามาเปรียบเทียบเราเฮ้ยมันตกลงที่เราเจอในวัยเด็กอ่ะมันมันคือมันคือเรื่องจริง
อ๋อ อ่าอ่าครับ
อ่าประมาณแต่ตอนนั้น
พอโตขึ้นมาใช่ไหมพอโตขึ้นมาถึงรู้
ใช่โตอ๋อเรื่องจริงเพราะเราว่ามันมาเจอตอนโตอีกเลยเพราะตอนเด็กเรายังไม่มั่นใจว่ามันมันเป็น
อื ม มันคืออะไรอ่ะ
มันฝันหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเออเพราะเราก็ยังจำความไม่ได้ประมาณสี่ห้าขวบตอนนั้นมา
ฝัน อ่า
<coughs> มามาอยู่เอาเอาเมื่อกี้เท้าก่อนเมื่อกี้พี่คนขอนแก่นใช่ไหมขอนแก่นตัวอ่าผมกรุงเทพอ่าผมเป็นคนกรุงเทพโดยเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดแต่มาแจ้งเกิดที่โคราช
ใช่
อืมหน้าตาได้อยู่นะ
<laughs> ไม่จริงแล้วคราวเนี้ยพ่อพ่อทำรับเหมา
อ่า
พ่อก็เลยมามาเช่าเช่าห้อง
ครับ อ่า
เป็นเป็นห้องแถวห้องห้องแถวอยู่คราวนี้
เช่าห้องเพื่อ
เช่าเพื่อแบบพักพักเพื่อจะ
พักเพื่อทำงานตรงเนี้ยอ่า
อ่าเพื่อเพื่อทำงานแต่เราก็ยังเด็กแล้วก็มามากับแม่อ่ามากับแม่มาจากเทพมากับแม่มานอนกับพ่อมาอะไรเงี้ยคราวเนี้ยพอที่เตียงอ่ะมันก็จะที่เตียงนอนมันก็จะมีสมัยก่อนเป็นมุ้ง
อืม อืม
อ่าเป็นมุ้งกลางมุ้งแล้วแม่ผมนอนกลาง
อืม
พ่อผมนอนริมอีกฝั่งหนึ่งส่วนผมนอนริมฝั่งหนึ่งแล้วก็จะในห้องก็จะมีไฟแสงสลัวๆไว้
ครับ
เพื่อแบบกลางคืนจะเยี่ยวหรืออะไรเงี้ย
อ่าครับ
วันนี้ตกดึกมันมันเหมือนมีมีคนหรือคนผมว่าไม่รู้ว่าคนหรืออะไรแต่เป็นตัวขาวขาวมากไม่เห็นลูกตาไม่เห็นปากไม่เห็นแขนเขินขาวขาขาว
ถ้าเป็นสีดำมันก็คือเป็นเงาแต่เนี้ยเป็นสีขาว
ใช่ใช่ใช่ สีขาวเป็น
เป็นควนเลยเหรอ
เป็นมันแค่มันเป็นรูปร่างคนเลยเป็นรูปร่างคน
อ่าอ๋อเหรอ
มีแขนมีขามีอะไรแต่ว่าไม่ไม่มีไม่มีไม่มีลูกตาไม่มีหน้าตาไม่มีปาก
ไม่มีลูกตาไม่มีอะไรเลย
อ๋อ
ไม่มีเลย
อ๋อ
ค่อยๆเปิดมุ้งแล้วก็คานคานค่อยคานคานคานมาผมแล้วก็แบบมันจ่ออยู่ตรงที่หน้าผมก็ตกใจผมก็แบบกระโดดข้าม
อ่าครับ
ข้ามตัวแม่ไปเพื่อไปไปอยู่ตรงกลางระหว่างพ่อกับแม่
ครับ ครับ ครับ
ปุ๊บตอนนั้นคือยังเราไม่รู้ว่าคืออะไร
อืม
แม่แม่ผมอ๋อลูกชีเอออะไรเงี้ยเออเราก็ไม่คิดแต่พอพอตื่นเช้ามาเขาก็ไปเล่าแบบตามแบบภาษาแบบอะไรเพื่อนบ้านหรืออะไรเงี้ย
อ่า อืม
เขาก็บอกอ๋อตรงเนี้ยมันห้องละแวกเนี้ยไม่รู้ห้องไหนเคยมี
อืม
อืม
ประวัติว่าแบบอ่ามีมีเด็กตายเป็นเป็นลูกของคนที่เขามาเช่าอยู่อะไรเงี้ย
อืม อืม
ได้แต่ตอนนี้เออตอนนั้นมันก็ยังแบบห้าสิบห้าสิบเนาะก็ยังไม่มั่นใจแต่พอตอนโตผมไปเข้าค่ายลูกเสือที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรี
อืม ครับ
เขาบอกว่าพื้นที่ตรงเนี้ย มันเป็นพื้นพื้นที่ที่เมื่อก่อนทหารญี่ปุ่นกับทหารไทย
อ่าครับ
อ่า
เสียชีวิตกันเยอะเป็นพื้นที่สนามรบ เสียชีวิตกันเยอะอ่า แล้วก็ เดี๋ยวอันนี้คือตอนแรกผมก็ไม่รู้นะคือได้ข่าวมามีกลุ่มเพื่อนเขาบอกเฮ้ยเนี่ยเขาเขาเพิ่งมาเปิดใหม่นะ เขาปิดไปแล้วสองปีเขาปิดไปแล้วสองปีเพื่อที่แบบไม่ให้แม่ใครแบบเข้ามาในในพื้นที่เนี้ยเขาปิดไปสองปี แล้วก็ถามเป็นเป็นเป็นอะไรวะทำไมปิดทั้งสองปีเขาบอกว่าเจอเจอของเจอของดี
อืม
เออแล้วก็ของดีอ่ะไม่คือก็เข้าใจว่าเออแล้วก็ไม่คิดอะไรปุ๊บ พอ เล่นรอบกองไฟอะไรแคมป์เสร็จปุ๊บอ่ะโอ้อ่าอาจารย์ก็บอกว่าโอเคทุกคนก็ไปอ่าเข้า เข้าเต็นท์เลยนอนห้ามห้ามลุกไปไหนห้ามออกไปไหนถ้าเกิดจะจะเยี่ยวก็ต้องเข้าไปที่ห้องน้ำเท่านั้น
อืม
ห้ามไปฉี่ตาม
อ๋อ
ตามแบบต้นไม้หรืออะไรเงี้ยห้าม
ทำไมเขากลัวเจออะไรหรือเปล่าครับ
ก็ก็ก็น่าก็เลยพอเราก็เลยนึกแวบถึงอะที่เขาเล่าฟังว่าที่ปิดไปสองปีอะ
อืมอ่าอ่าครับ
อืม
อ๋อเขาปิดไปสองปีเพิ่งมาเปิด
ปิดไปสองปีแล้วเพิ่งมาเปิดให้เข้า
เพิ่งมาเปิดให้
แล้วเราก็เป็นรุ่นแรกที่ไปลองไปลองของ
ใช่ ปุ๊บไอ้เราก็
รุ่นแรกเลย
รุ่นแรกที่แบบไปแบบประมาณว่าแบบปุ๊บก็เลยแบบเฮ้ยเป็นไรเปล่าวะแต่ด้วยความที่เราวัยรุ่นคะนึกคะนอง แล้วเต็นท์ผมมันดันเป็นเต็นท์ที่ใหญ่กว่าเต็นท์อื่นก็นอนสี่คนห้าคนเต็นท์ผมนอนประมาณเกือบสิบคน
อืม
แล้วแบบหันเท้าชนกัน
ครับ
หันเท้าชนกันเป็นเต็นท์ใหญ่ ก็มีแอบกินเหล้ากันเพื่อนพกเหล้ามาก็ก็กินเพียวๆกันเนี่ยตามภาษาวัยรุ่นน่ะ
เอาวัยรุ่นนะวัยรุ่นมาเต็มมาชั่วโมงนั้น
น้ำ อ่ายกปุ๊บน้ำตามยกปุ๊บน้ำประมาณสิบสิบห้าสิบสี่สิบสิบห้าครับสิบห้าสิบหกประมาณเนี่ยกินปุ๊บยกน้ำตามกินปุ๊บยกน้ำตามเสร็จมันก็เริ่มมึนก็เริ่มหลับไป
สิบหกสิบเจ็ดสิบห้า
เริ่มหลับก็นอนกันเพราะมันหนาวก็คุมโปงนอน
อืม
สักพักมันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง มันนอนตรงกลางอ่าอ่าโทษทีพอดีพอดีผมนอนริมเนาะ
อ่า
มันจะมีเพื่อนคนหนึ่งนอนตรงกลาง
ทางออกเลยใช่ไหมนอนริมหรือทางออกไหม
ใช่ใช่เป็นทางทางทางออกตรงเอออ่าตรงไออ่าใช่ตรงที่เต็นท์เปิดอะไรเงี้ยทางออก
ทางเต็นท์เลยแหละลูดเลยใช่ไหม
มันมีเพื่อนคนหนึ่งอ่าฝั่งผมนอนห้าคนมันมีคนหนึ่งนอนตรงกลางเลย
อืม
อยู่ดีมันก็ลุกพรวดขึ้นมานั่ง
ในลักษณะ
นั่งตรง
ตรงเลย
นั่งตรงแล้วก็
ขานี่เหยียดอยู่เลย
ขาก็คือแบบขาตรง
ขาตรง
คือมันนั่งตรงปุ๊บแล้วเหมือนกับผ้าผ้าที่เขาห่มอยู่มันก็ลงมากอง
อ่า
ลุกเหมือนเหมือนเหมือนเจอผีเข้าเหรอ
เหมือนอะไรถ้าเราเขาไม่ไม่มั่นใจว่าแต่แต่คนนั้นก็รู้สึกแบบคิดถึงเรื่องราวคิดถึงเรื่องประกอบ
อ่าเรื่องประกอบ
อ่า
ที่อาจารย์ว่าปุ๊บ
ที่ที่
อ่าอ่า
เฮ้ยเหี้ยแม่ง น่าจะน่าจะแล้วแหละ
โดน โดน
แล้วแต่แต่ก็อาจจะแบบสักพักหนึ่งมันก็ล้มกลับไปนอนต่อ
อ๋อครับ
เฮ้ยคงไม่ไม่ใช่
พอไม่
ขึ้นมาอีกปุ๊บ คราวนี้
ท่าเดิมไหม
ของแน่
คราวนี้ ท่าเดิมคราวนี้ทุกคนก็จะ ได้ยินเสียงกระซิบ ผมซิบซิบซิบไปแล้วว่า
คนเริ่มเห็นละ
เริ่มเห็นละเสร็จแล้ว
ไม่ใช่เราคนเดียวที่เห็นละ
กระซุบกระซิบนอน
คราวนี้ใช่ปุ๊บคราวนี้ มันพูดเลย พูดแล้วเสียงแบบ เสียงมันใหญ่มากอะ
จำแม่นเลย
แต่โอ้โหฝังใจเลยครับอันนี้
ผมกลัวเหรอ
เอาไม่ถามว่ามันพูดอะไรอะไรเงี้ย
จำแม่นเลยพูดพูดว่าอะไรครับ พูดออกมาว่าอะไร
ผมรอฟังเนี่ย พูดกันเลย
ไอ้เหี้ย
หึ
ใครตด ผมแม่งยังทวนที่ผมยังจำอยู่ป่ะเนี่ยฮะ
ขมคอเลย
คือที่ผีไม่มี
คือ ไม่มีผี
มี
ผีตรงไหน
มีไหม
ผีตด
ผี
โอ้เพราะไม่เห็นว่าใครตดไง
เออผีมันตด
เข้าใจไหม ไม่เห็นว่าใครตด เพื่อนอะสงสัย เดี๋ยวคุณคุณจอร์จมาฟังพี่เขาก่อนสิ นี่ผมใจหายนะเป็นเพื่อนกันเตะคว่ำแล้วเนี่ย
ผมว่าผีไง
จอสว่างหลอกหลอน
ผมใจหายมากเลยเมื่อกี้
ผมว่าผีไง
ผีอะไร
ผีมันตดไง
ก็ทุกคนนะหาที่มาของตดไม่ได้ถูกไหม
ใช่ป่ะ
ขอปิดรายการแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ อี พี ต่อไป
แต่ผมว่าผีนะครับผมว่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับผีตดโอ้ยตายแล้ว
ดูก่อนครับ